สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะครับตอนนี้ก็ อยู่ที่อำเภอวาปีนะครับ มาถึงร้านแล้วนะครับ นี่ครับ มาถึงร้านนะครับก็เดินเข้ามาซอยนี้นะครับ ตีวงนะครับ ไปนี่นะครับแล้วก็ถอยเข้านะครับ ก็เพื่อนๆก็จะเห็นตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ หลังจากที่ใส่แป้งไปเมื่อวานนะครับ ใส่แป้งไปนะครับ ขออนุญาตอยู่ในร่มแล้วกันนะครับฮ้อนครับพี่น้อง ฮ้อนแต่เช้าเลยมื้อนะ ก็ไม่เช้าแล้วครับเก้าโมงแล้วล่ะเดี๋ยวเบิ่ง นะครับร้านนี้ก็จะติดกับปั๊มปตทนะครับ อ่า เห็นว่าป้ายปตท นะครับ นี่นะครับ คนงานครับมาแล้วสองคน หลังจากที่ใส่แป้งไปเมื่อวานนะครับ ใส่แป้งวันจันทร์ครับ ถึงรัดคิวพี่น้อง <laughs> เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปนะครับก็เลยต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ อารมณ์เสียนะครับเสียอารมณ์มาคักเลยเมื่อวานเนี่ย นี่เฮียเจ้าของร้านครับ ถึงรัดคิวนะครับตอนแรกว่าจะบ่ใส่หรอกเมื่อวานไอ้วันวันที่ใส่แป้งนะครับ ใส่แป้งไป ถึงรัดคิวขึ้นครับ ก็ ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้างครับไปหอดได้ลงเลยครับ <laughs> นะครับก็ ตอนลงก็ ไปถึงตีสี่นะครับไปถึงท่าเรือสาไทยตีสี่ นะครับ ตื่นขึ้นแปดโมงเช้าเขาเจ้าก็เอิ้นเขาไปลงนะครับ เรียกเขาไปลง ก็เลยบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเลย นะครับ ลงเสร็จเที่ยง ในขนาดลงแต่เช้านะครับคนงานไม่ค่อยมีครับ ลงเสร็จเที่ยงนะครับก็ออกมาถึงโรงปูนก็โรงงานปูนก็ประมาณ อ่า <coughs> บ่ายสาม นะครับ กว่าจะได้ตั๋วอีกที่นี่ มีแต่ปัญหาเมื่อวานเนี่ยนะครับเจอแต่ปัญหาเลยครับเมื่อวาน กว่าจะได้ตั๋วนะครับหนึ่งทุ่มนะครับ สามทุ่มออกจากโรงงานนะครับ ก็มานอนอยู่ที่อ่า ที่พัก ไอ้หลังตาช่างโนนสูงนะครับ มานอนอยู่ที่นั่นนะครับก็ มาถึงร้านก็ แปดโมงพอดีนะครับ มาถึงร้านแล้วนะครับก็ คนงานก็กำลังทำการลงนะครับ โอ้ยบักลากะเขาห่มอยู่บน ฮ้อนครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้ไปใส่อะไรนะครับหรือว่าจะได้ไปเอ่อ เปลี่ยนยางจังใดผมก็บ่รู้นะครับเพราะว่ายาง ยางเห็นลวดแล้วนะครับ ทั้งสองเส้นนะครับยางหางนะครับ ให้สร้างตั้งศูนย์ให้ออกขวาไปเนี่ยพี่น้องนะครับ หางออกทางขวานะครับตั้งศูนย์หางมือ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 ที่ซ่อมนะครับ ตอนนี้หางออกทางขวา <laughs> นะครับ เดี๋ยวเอาไปแก้ครับแล้วก็สิไปเปลี่ยน อ่า ยางนะครับจะไปเปลี่ยนยางหรือจะไปใส่งานหรือยังไงก็ เดี๋ยวก็รอติดตามกันเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งนะครับ ก็ ต้องขออภัยพี่น้องนะครับที่ห่างหายกันไปโดนนะครับ เดี๋ยวจะไปส่งบักหลาแล้วก็สิเฮ็ดคลิปคือเก่าแหละพี่น้องนะครับช่วงนี้ลูกมานำครับ เฮ็ดบ่ได้ก็มีแต่แต่มันไห้นะพี่น้องเฮ็ดในรถก็มันก็ไห้นะครับ ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนะครับต้องขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมลงของเสร็จเรียบร้อยครับ ต่อจากนี้ก็จะไปใส่แป้งนะครับไปใส่แป้ง ว่าจะไปเปลี่ยนยางบ่ไปดอก กาดสิเบิดละ จังถ้าไปตายดาบหนาว เดี๋ยวปล่อยลมออกเอานะครับ ปล่อยลมออกไว้ก่อน นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชม ว่าจะอ่า ได้ขึ้นหรือบ่ได้ขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เที่ยงแล้วนะครับเที่ยงแล้วนะครับ ลงของแล้วว่าหันครับ ลงสองคนโอ้ยเอ็ดหลาย ตั้งแต่สองโมงเช้าจนฮอดเที่ยง นะครับไม่ว่ากันครับเพราะว่าเขาเจ้ามาหน่อยคนเลยซื้อดอก น่าจะยากว่านปุ๋ยบ่นะครับช่วงนี้ อ่า หน้าฝนนะครับ เส้นนี้ก็จะไปสารคามนะครับ เส้น ไปสารคามไป ขีกซ้ายนี่จะไปบรบือนะครับผมก็จะขีกซ้ายไปบรบือนะครับ ให้ดูบรรยากาศถนนหนทางจากข้าวหนึ่งแล้วกัน นะครับ แล้วจะจบคลิปเลยนะครับ นี่ครับขีกซ้ายนะครับ ไม่ได้เฮ็ดคลิปออกจากร้านว่างั้น ไม่ได้ถ่ายแต่ออกจากร้าน เงินเจ้าของร้านไร โอ้ย น่าจะเขียนใบรับ สินค้าให้เนี่ย เอาว่าเขียนกับว่าเขียนเถอะ เลยมาเลยนะครับ นี่ครับฉีกซ้ายไปบรบือแล้วครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงงานแป้งแล้วกันนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ